ขั้นตอนที่ ขั้นตอนที่สามนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งวางน้ำมัน ขั้นตอนที่สอง ลงปูน ขั้นตอนที่สามลงใยหิน ขั้นตอนที่สี่วางเหล็กไว้อย่างนี้นะครับ วางตะแกรงเหล็กนะครับ วางตะแกรงเหล็กลวดเหล็กไว้เพื่อจะให้ความแข็งแรงของพระธาตุนะครับ อันนี้สองสองคนนี่คือทำองค์ที่สาวแล้วนะครับ แต่เถียงกันอยู่ครับหัว ตัดเลยตัดเลยเอาเอาเอาตัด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 นะครับเถียงกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปตัดต่อครับ แล้วขั้นตอนขั้นตอนต่อไปก็จะเอาโฟมแบบนี้นะฮะอ่ะพี่จอนพี่จอนหมวกลำน้ำหันเดี๋ยวเดี๋ยวงามนะ อันนี้พี่จอนครับแล้วก็พี่คำจะเอาโฟมที่เขาโม่เรียบร้อยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เอ้ยขั้นตอนรองสุดท้าย โฟมนะครับเม็ดโฟมที่เขาอัดเรียบร้อยแล้วที่เขาโม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ก็จะเอามาผสมผสมกับปูนปูนเค็มแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำยาเซตตัวเอาน้ำยาเซตตัวใส่ตัว
ยากันใส่
อ่าใส่น้ำยาเซตตัวแล้วเขาก็จะได้ก้นแบบนี้นะครับก้นโฟมนะครับก้นโฟม อันนี้คือโฟมที่เขาโม่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใจลูกผีนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีปีปีนี้ใส่น้ำยาเห็นกันเนอะ ปีเหรอ ใส่น้ำยาเซตตัวกัน อ่ะอันนี้เขาก็จะใส่ผสมอันนั้นนะครับใส่ไปเลยเปิดไม้เลย เขาจะคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้า โฟม กับปูน ให้เข้ากัน อันนี้เพื่อจะ รักษา สิ่งแวดล้อมตัวนี้นะครับเป็นการทำลายโฟมแต่ว่าเอาไปทำลาย โฟมดังกล่าวนี้โดยการเอามาผสมปูนและเอามาสร้างพระธาตุนะครับซึ่งอานิสงส์ในการสร้างพระธาตุเท่ากับสร้างพระหนึ่งองค์เป็นว่าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ปีนี้เขาจะได้ขนขึ้นไป ถวาย เอาไว้ในป่าต้นน้ำเพื่อจะรักษาป่ารักษาน้ำต่อไปนะครับ ที่พระธาตุดอยนอกอ่ะนี่ก็ผสมปูนไป โดยการเอาโฟมมาผสมกับปูน อ่าตอนนี้ยังเปิดรับบริจาคโฟมนะครับ อ่านี่ผสมกับปูนแล้วครับเริ่มคลุกเข้ากับปูน เป็นขั้นตอน ใกล้จะเสร็จพิธีการ ของการผสมโฟมกับปูนเพื่อจะเอาไปใส่พระธาตุนะครับ อ่า ต่อไป หลังจากเขาผสมโฟมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมโฟมผสมน้ำยงน้ำยางเรียบร้อยแล้วเพื่อจะให้เซ็ตตัวเร็วๆเขาก็จะเอาโฟมมาโมะนะครับแกล้งสามชา มีปีนึกปีสีปีค้ำอยู่นะเฮียปีค้ำอ่า ปีหวานก็จะกดนะครับอ่ะแม่ ก็จะได้ทำอันนี้โฟมนะครับทำมาจากโฟมจะยากให้มวลสารตรงนี้เบา นะครับพระธาตุก็จะเบา และขั้นตอน อันสุดท้ายก็จะเป็นประการประกบระหว่างพระธาตุสองดวงนี้นะครับ ประกบเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะไปไปดูว่าหลังจากนี้พระธาตุจะออกมาในรูปลักษณะแบบไหนนะครับ คือขั้นตอนสุดท้าย
อันนี้ไปอันไปแดง
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น
โอ้ฮันดีๆนะ
อ่า พระธาตุ อันที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่ง และนะอันที่สองนะครับ อันที่สอง
เอามันอื่นมาเลย
หลังจากเขาจะประกบพระธาตุ รวมกันก็เป็นขั้นตอนใกล้สุดท้าย อันนี้คือแผนกแถมแผนกหนึ่งซึ่งแผนกนี้เป็นห้องว่าแผนกเอาโฟมผสมโฟมนะครับ
แม่